ร้อยสิบสามนะครับข้อที่สิบสองนะครับข้อนี้ถือว่าเป็นข้อยากแล้วก็เป็นข้อสุดท้าย นะครับของบทที่สองวงกลมครับเป็นแบบฝึกหัดท้ายบทนะครับข้อสุดท้ายครับข้อสิบสองครับกำหนดให้วงกลม O ครับ มีส่วนของเส้นตรง เอ บี เป็นเส้นผ่านศูนย์กลาง และก็ส่วนของเส้นตรง ซี ดี เป็นขอดของวงกลมนี้ครับ รังสี เอ บี และรังสี ดี ซี ครับตัดกันที่จุด E ดังรูปครับ ถามว่ามุม ซี เอ ดี นะครับมุม ซี เอ ดี นะครับเท่ากับสามสิบห้าองศาแล้วก็ และมุม เอ อี ซี ยี่สิบห้าองศาครับ ข้อหาค่า x ครับ ครับโจทย์แบบนี้ครับเราต้องลากเส้นเพิ่มครับเพื่อจะ มาเข้าทฤษฎีบทหรือเข้ากฎเกณฑ์ที่เรามีครับ ข้อนี้ครับก็ต้องมีการ เพิ่มเส้นครับเพราะสามเหลี่ยมที่เห็นในนี้นะครับเราจะเห็นสามเหลี่ยมเพียง หนึ่งรูปสองรูปแล้วก็รวมแล้วก็เป็นสามรูปครับ เราจะต้องสร้างสามเหลี่ยมเพิ่มขึ้นมาอีกครับโดยต่อเส้นขึ้นมาครับ แล้วเราก็จะได้เห็นนะครับอ่ะลองดูครับเราลองเราลองต่อเส้นยังไง ดูกันถ้าเราต่อเส้นนี้ขึ้นมานะครับลองดูครับ ครับเมื่อเราลากเส้นเหลืองขึ้นมาแล้วนะครับเราก็จะเห็นว่า นะครับมันก็จะได้เป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วขึ้นมาครับครับเมื่อได้สามเหลี่ยมหน้าจั่วขึ้นมาครับแล้วเกิดอะไรขึ้นอีกครั้งนึงครับดูนะครับ เห็นไหมครับ เมื่อให้มุมนี้ครับ เมื่อให้มุมนี้เป็น y ครับ ไหมครับมีมุม x แล้วนะฮะแล้วก็โลสมมุติให้เป็นมุม y ครับมีขนาดเท่ากับ y องศาครับ เห็นไหมครับเมื่อเราได้มุมนี้เป็นมุม y องศาแล้วนะครับเรานี่ก็คือดูครับเมื่อได้มุมนี้มุม y องศาแล้วเราก็จะเห็นส่วนโค้งครับที่รองรับมุม y องศาครับเห็นครับเราก็จะเห็นส่วนโค้งที่รองรับมุม y องศาครับก็คือส่วนโค้งสีเหลืองนี้นี่เองครับก็คือโค้งอะไรครับก็คือโค้ง บี ซี ครับเราก็จะได้ส่วนโค้ง บี ซี ครับเห็นไหมครับโค้ง บี ซี คือโค้งที่รองรับ มุมที่จุด อะไรครับ ที่ส่วนโค้งครับไม่ใช่จุดศูนย์กลางนะครับเอาละครับโค้ง บี ซี ครับจะรองรับ มุมที่ส่วนโค้งคือ y องศาและ มุมที่จุดศูนย์กลางคือ สอง วาย ครับต้องเป็นสองเท่าครับ เห็นไหมครับ มุมที่ส่วนโค้ง มุมที่จุดศูนย์กลางนะครับเห็นไหมครับเห็นหรือยังครับนะครับมันก็จะมีส่วนโค้ง บี ซี รองรับครับ ครับรองรับ มุม y องศาที่ส่วนโค้งครับและก็รองรับมุม สอง วาย องศา นะครับครับรองรับมุมขนาด สอง วาย องศา ที่จุดศูนย์กลางครับเอาครับได้แล้วครับ ครับโค้ง บี ซี รองรับมุม y องศาที่ส่วนโค้งนะครับก็คือตรงนี้นะครับเห็นไหมครับที่จุด A นั่นเองครับส่วนโค้งก็คือที่จุด A นะครับเห็นไหมครับที่จุด A นะครับแล้วก็มุมสาย y องศานะครับที่จุดศูนย์กลางก็คือที่จุด O นั่นเองครับโอเคนะครับเพราะงั้นครับ สัมพันธ์อย่างนี้นะครับตามนี้นะครับเขียนรายละเอียดเข้าไปในรูปครับ ครับเราก็จะสรุปเป็น y องศากับ สอง y องศาตรงนี้นะครับนะครับสรุปย่อๆนะครับเอาครับต่อไปดูต่อครับนี้ครับ เมื่อเราสร้างเส้น โอ ซี ขึ้นมาแล้วนะครับต่อไปเราก็มาคำนวณสามเหลี่ยมทุกรูปที่ปรากฏครับทีนี้ครับมุมสังเกตดูนะครับมุมนี้ครับ มุมนี้เนื่องจากเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วใช่ไหมครับสามเหลี่ยมหน้าจั่วยังไงครับ เอ โอ ซี เป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วครับเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วก็คือมีเส้น เอ โอ กับเส้น โอ ซี ครับยาวเท่ากันเพราะเป็นรัศมีไงใช่ไหมรัศมีเนี่ยยาวเท่ากันนะครับโอเคไหมครับ เมื่อมันยาวเท่ากันแล้วปั๊บมันก็กลายเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วนั่นเองดังนั้นมุมนี้องศา y องศาอีกมุมก็ต้อง y องศาด้วยครับมุมนี้ก็ต้องเป็น y องศาด้วยครับอ้าวได้แล้วนะครับ ต่อไปครับเราลองใส่มุมเพิ่มเข้าไปอีกครับเพราะเรารู้ขนาดของแต่ละมุมแล้วนะครับในสามเหลี่ยมที่เกิดขึ้น ทั้งหมดนะครับอ่าลองดูครับมุมนี้ก็จะต้องมีขนาดเท่าไหร่ครับ ดูเลยครับเห็นไหมครับถ้าเราดูสามเหลี่ยม โอ ซี อี ครับสามเหลี่ยม โอ ซี อี ครับเห็นไหมครับมียี่สิบห้าองศาแล้วก็ สอง วาย องศาแล้วก็ตรงนี้ก็ต้องเป็นอะไรครับ ตรงนี้ก็ต้องเป็น สอง วาย ลบโทษจะต้องเป็นอะไรครับต้องเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบลบด้วย x ลบด้วย y องศานั่นเองเห็นไหมครับนี่ก็คือเราคิดตรงนี้ครับหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับดังนั้นครับมุมตรงนี้นะครับมุมตรงนี้นะครับมุมตรงนี้นะครับ มุมตรงนี้ครับ นี่ครับจะต้องมีขนาดนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบองศาลบ ลบด้วย x องศาแล้วก็ y องศาครับ นี่คือเส้นตรงนั่นเองใช่ไหมครับคือหนึ่งร้อยแปดสิบองศาครับ อ่าได้แล้วนะครับ ต่อไปเราก็มาตั้งสมการสามเหลี่ยม นั่นเองครับตั้งสมการสามเหลี่ยม ก็จะได้เป็นหนึ่งร้อยแปดสิบองศาอ้าวลองดูตั้งสมการสามเหลี่ยมแล้วมันก็จะเกิด ตัวแปรหรือตัวไม่รู้ค่าคือตัวแปร x และตัวแปร y ครับอ่าเรามาดูกันครับครับพิจารณาสามเหลี่ยมครับสามเหลี่ยมอะไรครับสามเหลี่ยม โอ ซี อี ฮะครับสามเหลี่ยม โอ ซี อี นี้ครับก็จะเกิดสมการอะไรครับจะเกิดสมการคือมีมุมภายในรวมกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศาครับอ่ามีมุมอะไรบ้างครับ ก็มีมุม สอง วาย ครับครับมุมขนาด สอง วาย องศาแล้วก็บวกกับมุม ยี่สิบห้า องศาครับเห็นไหมครับมุมขนาด ยี่สิบห้า องศาครับไปครับมุมขนาดเท่าไหร่ครับมุมขนาดหนึ่งร้อยแปดสิบองศาลบ x องศาลบ y องศาครับ อ่าได้แล้วครับต่อไปก็เราก็มาจัดสมการนะครับ ให้เป็นผลสำเร็จครับสมการนี้ทำให้ผลผลสำเร็จทำให้เป็นรูปอย่างง่ายนะครับอ้าวแล้วครับเรียบร้อยครับตัดกันจะไม่หนึ่งร้อยแปดสิบตัดกัน เห็นไหมครับ เห็นไหมก็จะเหลือยี่สิบห้าองศาฝั่งซ้ายมือนะครับ นะครับฝั่งขวามือนะครับ จะเหลือยี่สิบห้าองศาครับทีนี้มาดูฝั่งซ้ายมือครับเอาละครับมาดูครับ สอง วาย องศาลบ x องศา ลบ y องศาครับก็จะกลายเป็น y องศานั่นเองครับมันก็คืออะไรครับ อันนี้ก็กลายเป็นศูนย์นะครับศูนย์ก็เท่ากับยี่สิบห้าองศานะครับ แล้วกลายเป็นยี่สิบห้าองศา บวก y องศาแล้วก็ลบ x องศานั่นเองครับ แล้วก็ย้ายฝั่งมานะครับย้ายฝั่งมามาอยู่ฝั่งนี้ครับ ก็จะกลายเป็นเท่าไหร่ครับก็จะได้เป็น ยี่สิบห้าองศาครับ ยี่สิบห้าองศาเท่ากับ x ลบ y นั่นเองครับ ใส่องศาไปครับเรียบร้อยครับ ผ่านนะครับอ่ะได้แล้วครับนี่คือสมการที่หนึ่งครับต่อไปมาดูสมการที่สองด้วยอีกรูปหนึ่งครับก็คือรูปสามเหลี่ยม สามเหลี่ยมอะไรดีครับเราก็ต้องสร้างสามเหลี่ยมเพิ่มอีกรูปครับด้วยการต่อเส้นเพิ่มครับ เอาครับต้องการต่อเส้นเพิ่มครับลากเส้นตรง หรือส่วนของเส้นตรง บี ดี เลยครับ ครับเมื่อเราลากส่วนของเส้นตรง บี ดี ได้นะครับ ก็จะเกิดมุมในครึ่งวงกลมครับ นั่นก็คือมุมที่ D ครับก็คือมุม เอ ดี บี ครับ เก้าสิบองศาครับ ไอ้นี่คือตามนิยามเป๊ะเลยนะครับมุมนี้จะกลายเป็นมุมเก้าสิบองศาทันทีครับ เห็นไหมนี่คือมุมในครึ่งวงกลมนะครับโอเคนะครับเก้าสิบองศาปั๊บนะครับดูครับ แล้วต่อไปครับมีโค้งอีกครับ นั่นก็คือโค้ง เอ ดี ครับโค้ง เอ ดี รองรับอะไรครับโค้ง เอ ดี ทำเป็นโค้งสีแดงนะครับ นี่ครับโค้ง เอ ดี ตัวนี้ครับ รองรับอะไรครับ รองรับมุม x องศาครับ รองรับมุม x องศาก็คือรองรับมุมที่ส่วนโค้งเหมือนกันก็คือที่จุด C ครับดังนั้น x องศาตรงนี้ตรงนี้ก็ต้อง x องศาด้วยครับ เห็นไหมครับนี่คือมุม ที่ส่วนโค้งรองรับด้วยโค้ง เอ ดี ครับ x องศาตรงนี้ x องศาด้วยครับ โอเคนะครับเรียบร้อยครับได้แล้วครับดังนั้นครับเรามาพิจารณามุมนี้ครับ เห็นไหมครับมุม เอ บี ดี ครับ x องศานั่นเองครับเอาละครับพอ x องศาปั๊บ เราก็พิจารณาสามเหลี่ยมนี้ได้เลยครับ เราก็จะหาค่า x ค่า y จากสมการนี้เพิ่มเข้าไปครับอ้าวเริ่มเลยครับพิจารณาสามเหลี่ยม เอ บี ดี ครับ พิจารณาสามเหลี่ยม เอ บี ดี ได้ว่าอะไรครับ ได้ว่าเอามุมมาบวกกันครับก็คือเก้าสิบองศานั่นเองครับหรือหนึ่งร้อยแปดสิบครับหนึ่งร้อยแปดสิบเหมือนเดิมครับเป็นสามเหลี่ยมครับ แต่มันจะมีมุมเก้าสิบด้วยครับก็คือมุมอะไรบ้างครับ มุม x องศาครับบวกไปเลยครับ x องศาบวกกับครับบวกกับ สามสิบห้าองศาบวกกับ y ครับ แล้วก็บวกกับ y องศาครับและสุดท้ายครับบวกด้วยมุมเก้าสิบองศาตรงนี้ครับ มุมที่ส่วนโค้งเก้าสิบองศาตรงนี้ที่จุด D นั่นเองครับ มุมเก้าสิบองศาโอเคครับเรียบร้อยครับ เอาละครับแล้วจัดสมการนี้ครับให้เป็นผลสำเร็จ หรือให้เป็นรูปอย่างง่ายครับ โอเคครับให้เป็นรูปอย่างง่ายครับ โอเคนะครับอ้าวเราก็ได้แล้วครับ ก็จะได้เท่ากับเท่าไหร่ครับตัดไปใช่ไหมอันนี้หนึ่งร้อยแปดสิบองศานะครับ ไอ้นี่ก็เก้าสิบองศานะครับก็เหลือแสดงว่าตรงนี้ต้องเป็นเท่าไหร่ครับไอ้นี่คิดหยาบๆนะครับตรงนี้ต้องมีค่าเท่ากับเก้าสิบนั่นเองถ้ามีนี้มีค่าเก้าสิบแสดงว่าสองตัวนี้ต้องเท่าไหร่ครับ ทั้ง x ทั้ง y ตรงนี้ก็ต้อง เก้าสิบลบสามสิบห้า ก็คือ ห้าสิบห้า องศานั่นเอง ดังนั้นครับ มุม x บวกมุม y จะต้องกางเท่ากับ ห้าสิบห้า องศาครับ โอเคนะครับใหม่อีกครั้งครับ ครับ เห็นไหมครับ มุมนี้ครับ เห็นไหมครับ บวกกันสามตัวนี้ครับ มันก็คือ เก้าสิบ องศาถูกไหมครับ เพราะ เก้าสิบ บวก เก้าสิบ ได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ ครับ ต่อไปดูต่อครับ มุมนี้กับมุมนี้ครับ รวมแล้วมันคือ เก้าสิบ ลบ สามสิบห้า องศาครับ มันก็คือ ห้าสิบห้า องศานั่นเอง ดังนั้นมุม x บวกมุม y ห้าสิบห้า องศาครับ ได้แล้วครับ มุม x ครับ บวกกับมุม y ครับ นะครับ ไม่ต้องเขียนองศาครับ เท่ากับ ห้าสิบห้า องศานั่นเองครับ เอาละครับ ได้แล้วครับ สมการที่หนึ่งครับ แล้วก็สมการที่สองครับ ก็คือการแก้สมการเชิงเส้นสองตัวแปรนั่นเองครับ เอาละครับ ทั้งหมดครับ มาทางฝั่งนี้นะครับ เอาละครับ เห็นไหมครับ เราก็แก้สมการนั่นเอง สมการที่หนึ่งกับสมการที่สองเราแก้สมการครับ เห็นไหมถ้านำทั้งสมการที่หนึ่งสมการที่สองมาบวกกันครับ เมื่อนำสมการที่หนึ่งกับสมการที่สองมาบวกกัน มันก็จะได้ สองเอ็กซ์ ครับ ส่วนค่า y ก็หมดไปใช่ไหมครับ มาบวกกัน ดังแดงว่าได้ สองเอ็กซ์ นั่นเองครับ สองเอ็กซ์ มีค่าเท่าไหร่เอามาบวกกันครับ ยี่สิบห้า บวก ห้าสิบห้า ก็ได้เท่ากับ แปดสิบ องศานั่นเอง เห็นไหมครับ ได้ แปดสิบ องศา เพราะงั้นเราได้ค่า x แล้วครับ ค่า x จะมีค่าเท่าไหร่ครับ สี่สิบ องศานั่นเองครับ นักเรียนนะครับ น้องๆครับ ดังนั้นค่า x ตรงนี้ครับ มี สี่สิบ สิบ องศา ส่วนค่า y ล่ะนะครับ ค่า y ก็คือ สิบห้า องศานั่นเองครับ เห็นไหมครับ x สี่สิบ y ก็ต้องเป็น สิบห้า องศานั่นเองครับ ดังนั้นข้อนี้ครับ จงหาค่า x ครับ ตอบอะไรครับ ค่า x ก็จะได้เข้ากับ สี่สิบ องศานั่นเองครับ สำหรับคลิปนี้ครับ คลิปนี้ก็ต้องจบไว้แค่นี้นะครับ